สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มักตั้งกล้องยาวก็สิตั้งกล้องให้แบบนี้ก็ง่ายหลาย กระเป๋าโต๊ะรกแหน่ก็ต้องเข้าใจกัน กินนั่นตัวอีหยังเนี่ยเอาเจ้ใส่หมดเลยเทเฮ็ดเองก้อยเดึกเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้วแค่ติบข้าวข้าวเหนียวร้อนๆจ้า แบบนี้ละสำบายบัดนี้เฮ้ย มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน คำกินเลย เนี่ยเนี่ยอืมเที่ยงคืนอืมเนาะค่ะหมกแข้งพริกล้อพริกแกม แกมเข้าไปเลยอืมอืมใบบักตูมใบบักกอกไม่เป็นใบบักตูมฮ้อนหนูหนูบ้านผักหลายหลายเลิศเลิศอืม โหระพา ผักเข้ากันกับลาบ ดีเป็นยัง แซ่บพร้อม กระเทียม คำ คือกล้ากินดิบว่าติว่าบ่ต้องไปรวบรวมมันดอกความกล้ามันกินมาแต่ใดแต่ไรมันแล้วค่ะ อืม ผู้บ่เคยกินก็อย่ามาลองเถาะ กินสุกนั่นดีแล้ว ของร้อนๆเลย ฮ้อนเอาล่ะ เนี่ยเสียงหนูแหม หนูซิ่งตาสวดอะนะ รู้จักบ่ สิไปหาแนวมาดักหนูอยู่ อืม เนาะค่ะบ่ต้องนึ่งต้องลวกทางใด สดสด กินเด้อ ตอนกลางวันหรือว่า ช่วงตอน หกโมงทุ่มเนี่ย สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย ทำอยู่บ้านนี้บ่ได้เลยหรอกค่ะ เพราะว่าบ้านพักเนี่ย มันอยู่ใกล้แหล่งชุมชน สิเว้าสู่ฟัง ซ้ายก็เปิดเพลง ขวาก็เปิดเพลง หน้าก็เปิดเพลง <coughs> หลังก็เปิดเพลง เปิดเพลงร่วมกันจ้ะ เลิศบ่ จักสิไปฟังทางใด จักสิจั่งใด ซ้อ ใครอยู่ดอกคนมีเงินจ่ายค่าไฟ อืม ไก่กับคันบ่ไก่คือกัน ติดนอนดึก เที่ยงคืนตีหนึ่ง โทษที่ที่จับผม เที่ยงคืนตีหนึ่ง ตีห้าพระประกาศไม่บัดนี้ วัด <laughs> บักอโล เลิศเลย อืม แต่ก็ดีอยู่ บ่อันตรายที่อยู่ไกลแหล่งชุมชนก็ได้ นาฬิกาปลุกบ่ต้องใส่ดอก สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง สาว ตึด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  ตีห้า อาตมาก็จะมาแจ้งเรื่องบิณฑบาต คุมื้อ เส้นทางการบิณฑบาต จำได้หมดแล้ว คือว่าละเพิ่นเหงา เพราะว่า สมมุติว่าปิดเทอมแม่นบ่ ตีห้าเป็นพระ อันนี้ราคาราคาพะนะ เวลาปกติแล้วค่ะ เจ็ดโมงครึ่งกะโรงเรียน เพราะว่า บ้านพักครูนี่อยู่ในโรงเรียนเนาะ พักอยู่บ้านพักครูเนาะ อืม เพลงมาล่ะ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านสู่สกลนคร มาละ <laughs> มีทุกรูปแบบ มีไทม์ไลน์บ่เด้ ไทม์ไลน์หมู่บ้านบ่เลยเด้ค่ะ ตีห้านะ อันที่พูดสู่ฟังหน่อยใช่ไหม หกโมง ซุ่ม ซุ่มใส่บาตร <laughs> ซุ่มกันใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จแล้วแม่นบ่ เว้าพื้นบัดนี้ เว้าพื้น แต่เช้า มีหมด สากกระเบือยันเรือรบ มีทุกอย่างล่ะ กินหลายๆมันสินอนแล้ว ข้าวร้อนๆมันแซ่บเลยล่ะ <coughs> กินน้ำ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ